สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาแล้วพร้อมกับสูตรเลขนำโชค หรือว่าสูตรสำเร็จแม่นจริง VIP เล่มใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เล่มที่ หกสิบห้า นะ ก็ราคา หนึ่งร้อย เท่าเดิม เล่มนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่งวด หนึ่ง ธันวาจนถึง สิบหก พฤษภาคมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพิเศษนะคะ งวดนี้เนาะ วันนี้ก็ยังไม่ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ก็ขออนุญาตอาจารย์อวยพรบุ๊กด้วยนะคะ ขอนำงวด สิบหก พฤศจิกาที่อยู่ในงวดเก่านะคะ อยู่ในเล่มเก่ามาแจกฟรีกัน หนึ่ง งวดนะคะสำหรับแฟนๆเลขนำโชคหรือว่าแฟนๆร้าน Lotto สองสามสี่ เนาะ แล้วก็ถ้าใครดูแล้วนะคะ ชอบสถิติสนใจเนี่ยอยากตามต่อในสูตรเลขนำโชค ซึ่งเล่มเดียวใช้ได้ครึ่งปีนะคะ ราคา หนึ่งร้อย เท่าเดิมเนาะ ก็สั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต ได้เลยนะคะ อ่า สั่งในเว็บไซต์ได้เลย วันรุ่งขึ้นแอดมินจะส่งของให้เนาะ หรือว่ารวมหลายๆเล่มสั่งก็จะได้เสียเสียค่าส่งแค่รอบเดียวนะคะ หรือในเว็บก็จะมีสูตรเอ่อสถิตินะคะแอดเอ่อลูกค้าพิมพ์ได้เลยนะ ในเมนูสถิติย้อนหลังเนาะ เลขนำโชคนะคะ ก็จะขึ้นมาเต็มเลย หรือว่าแม่นจริง VIP ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกับงวด สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ว่าเลขเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ แอดมินต้องบอกว่าเล่มนี้เอ่อสถิติค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะแต่ทั้งเลขดับและเลขเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่า ก็เรามาเริ่มกันที่เลขดับของเขาก่อนดีกว่าเนาะ เขาจะมีเลขดับ ยี่สิบ ชุดบน ยี่สิบ ชุดล่างแบบนี้ แล้วก็มีเลขเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขดับกันก่อนแล้วกันเนาะ เลขดับก็คือเลขที่หวยจะไม่ออกในงวดนั้นๆนะคะ นี่ก็อาจารย์เขาจะให้มาแบบนี้เนาะ มา เรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ นี่เอามาให้ดูใกล้ๆกันเลยหนึ่ง มิถุนายนแบบนี้นะคะ ก็ ยี่สิบ ชุดบนเห็นตรงนี้ไหมที่แอดมินวงไว้ และ ยี่สิบ ชุดล่างแบบนี้นะคะ ข้างบน หนึ่ง มิถุนาสองตัวท้ายนะคะ ออก ห้าสอง เนาะ เนี่ยไม่มีเห็นป่ะ เขาจะให้ สามเจ็ด สี่สอง สี่หก แล้วก็ ห้าหนึ่ง มา ห้าห้า หกศูนย์ เลย ไม่มี ห้าสอง นะคะ ก็ดับอยู่เนาะ แล้วก็ข้างล่างออก สองศูนย์ ก็ไม่มี สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะ มี หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แล้วก็ สองหก สองแปด เลยนะคะ ก็ดับอยู่นะ ก็คือเป็นเลขที่เอาไปตัดออกตัดออกเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเยอะเนาะ ซื้อชุดชุดเยอะ มันจะได้มีชุดน้อยลงในการเล่นนะคะ โอเค นี่ก็ หนึ่ง มิถุนาดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ สิบหก มิถุนายนนะคะ ข้างบนออก เก้าสอง นะ ก็นี่ก็ไม่มี เก้าสอง มี แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าแปด เลยก็ดับอยู่ข้างบนนะคะ ข้างล่างออก ศูนย์หก ก็ไม่มี ศูนย์หก นะคะ มี ศูนย์ห้า แล้วก็มาดับ หนึ่งสอง ดับ หนึ่งสี่ เลยก็ดับอยู่อีกนะคะ โอเค ต่อกันในงวด หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ขอพับนะคะ เพราะว่ามันเยอะ มันดูจะดูลายตานิดหนึ่ง หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ข้างบนออก สี่หก นะ ก็ดับอยู่นะคะ มี สี่ห้า มี ห้าสาม เลย ข้างล่างนะคะ ออก เก้าหนึ่ง ก็ดับอยู่นะคะ มี เก้าแปดเก้า แล้วก็มา เก้าสี่ เลย อันนี้คือดับอยู่นะคะ ยี่สิบ ชุดเนาะ ต่อกันนะคะที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ งวดนี้ข้างบนออก สองสี่ ไม่มี สองสี่ ก็ดับอยู่นะคะ แต่ข้างล่างเนี่ยหลุด ข้างล่างเนี่ย ข้างบน ข้างล่างออก สองหก เนี่ย เขาให้ สองหก มา อันนี้หลุดนะคะ ก็คือหลุดนะ โอเค ต่อกันนะคะในงวดหนึ่งสิงหาคมนะคะ ข้างบนออกห้าสองไม่มีห้าสองเลยมีสี่ศูนย์ สี่ห้า ห้าสี่ ห้าเก้าไม่มีห้าสองก็คือดับอยู่นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยออกห้าศูนย์ก็ดับอยู่เช่นเดียวกันสี่เจ็ดมาห้าหกเลยนะคะอ่าอันนี้ดับอยู่อีกแล้วนะส่วนงวดสิบหกสิงหาคมนะคะข้างบนออกหกห้าเนาะงวดนี้หลุดข้างบนนะคะมีหกห้ามานะจ๊ะดับไม่อยู่นะจ๊ะแต่ข้างล่างเนี่ยมีหกสามใช่ไหมอ่าหกสามเดี๋ยวแอดมินขอเช็คอีกรอบหนึ่งเอาชัวร์ๆเนาะสิบหกสิงหาคมนะคะหวยออกตรึนค่ายข้างล่างออกหกสามนะคะก็ไม่มีหกสามมีหกหนึ่งมีหกแปดเลยเห็นป่ะก็ดับอยู่นะคะก็สถิติดับค่อนข้างจะใช้ได้ดีดีทีเดียวเลยนะคะอันนี้ก็คือหกงวดแรกสำหรับเล่มเล่มนี้เล่มปัจจุบันนะคะก็หลุดไปแค่ข้างล่างงวดหนึ่งข้างบนงวดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอันนี้ครับเลขดับเนาะอ่ามาต่อกันที่เลขดับต่อเลยหนึ่งกันยายนนะคะหนึ่งกันยายนข้างบนออกห้าหกอันนี้ดับไม่อยู่นะมีห้าหกมาแต่ข้างล่างดับอยู่ออกสามหนึ่งโอ้ข้างล่างก็ดับไม่อยู่มีสามหนึ่งงวดนี้หลุดนะคะดับไม่อยู่ทั้งคู่เลยบนล่างเนาะส่วนสิบหกกันยายนนะคะสี่หกก็อันนี้ดับไม่อยู่นะคะข้างบนหลุดนะจากข้างล่างเนี่ยออกห้าแปดดับอยู่นะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะอันนี้เรา เอ่อตาอิงตามสถิติจริงเลยนะคะดับอยู่ก็บอกอยู่ไม่อยู่ก็คือไม่อยู่หลุดจริงๆก็หลุดนะอ่ะหนึ่งตุลาคมนะคะข้างบนออกเจ็ดแปดอันนี้หลุดนะคะข้างบนดับไม่อยู่แต่ข้างล่างออกเจ็ดเจ็ดอันนี้ดับอยู่นะคะมีเจ็ดสองมีเจ็ดเก้าเลยเนาะ อ่างวดสิบหกตุลาคมนะคะข้างบนออกเก้าหกอันนี้ก็หลุดอีกแล้วแต่ข้างล่างนี่ดับอยู่อีกแล้วนะคะหกหนึ่งนะมีห้าห้ามีหกสามมีหกสี่เลยเออดูเหมือนข้างล่างเนี่ยจะดับดีนะคะข้างบนนี่เริ่มหลุดเนาะอ่าแต่ว่างวดนี้ก็คือหนึ่งพฤศจิกายนนะคะข้างบนออกเก้าแปดงวดนี้ดับอยู่นะส่วนข้างล่างออกแปดเจ็ดก็ดับอยู่เช่นเดียวกันนะคะนี่ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะอ่าทีนี้เรามาดูสิในงวดสิบหกพฤศจิกายนที่กำลังจะออกนี้มีชุดไหนที่ดับบ้างนะเดี๋ยวแอดมินค่อยๆไล่นะคะบางทีลูกค้าดูจากโทรศัพท์บางทีจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มาศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง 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 ห้านะคะเลขดับนะไม่เกินนะสอง ศูนย์ สอง สี่ สาม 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 เก้านะคะสี่ สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะแล้วก็หก ศูนย์ หก หก เจ็ด ห้า เจ็ด เก้าและดับบนอีกสี่ชุดก็คือแปด สี่ แปด แปด เก้า สามและเก้า เจ็ดอันนี้ก็คือดับข้างบนนะคะที่จะไม่น่าจะออกนะคะที่ไม่น่าจะออกนะสำหรับชุดข้างบนนะคะ อ่ะต่อกันทีนี้ชุดล่างบ้างนะเลขท้ายสองตัวมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า นะคะ แล้วก็ สี่ สาม สี่ สี่ ห้า สอง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะคะ แปด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด และ เก้า เก้า นะคะ เป็น ยี่สิบ ชุดล่างที่ไม่น่าจะออกนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันเนอะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าถามแอดมินนะเลขดับเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้สำหรับเลขดับล่างนะคะ สำหรับข้างล่างนะ แต่จริงๆข้างบนก็ใช้ได้นะ ลูกค้าลองเอาไปเทียบดูแล้วกันเนาะ เอาลองเทียบดูหลายๆเล่มได้เลย อ่ะ โอเค อันนี้ก็เลขดับเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูเลขเกิดของเขาบ้าง เลขเกิดเนี่ยเขาก็จะมีในสองส่วนนะคะ ลูกค้า มีในส่วนของเลขนำโชค กับในส่วนของแม่นจริง VIP นะคะ ส่วนตัวของแอดมินเลยนะ ยังชอบดูของแม่นจริง VIP เพราะเรารู้สึกว่ามันแม่นกว่า แต่ว่าของเขาก็จะมีแค่สองตัวไง ใครที่ชอบสามตัวเนี่ยสามารถดูในส่วนของเลขนำโชคได้ เคยมีเข้าสามตัวบ้างด้วยนะ ไม่ใช่แบบครั้งเดียวหรืออะไรเงี้ย มีบ้างมาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เข้าบ่อย ต้องบอกเลย อ่า แต่สองตัวแอดมินชอบชอบดูของแม่นจริง VIP เรามาดูสถิติกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หนึ่ง มิถุนายนนะ หวยออก สาม ห้า สอง กับ สอง ศูนย์ นะคะ งวดนี้เลขนำโชคเข้าวิ่งศูนย์ แต่ในส่วนของแม่นจริงงวดนี้ยังไม่เข้านะ เดี๋ยวแอดมินดูมาดูกันเรื่อยๆนะ สิบหก มิถุนายนนะคะ สาม เก้า สอง กับ ศูนย์ หก อันนี้เลขนำโชคไม่มา แต่นี่แอดมิน VIP มาแล้ว เอ้ย แม่นจริง VIP นะคะ อ่า เด่นสองข้างบนหลักหน่วยนะคะ และสองตัว สอง เก้า เก้า สอง ข้างบนนะคะ นี่คือแม่นจริง VIP นะ อ่า มาดูกันเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ สอง สี่ หก กับ เก้า หนึ่ง งวดนี้ส่วนของเลขนำโชคเข้าเฉพาะวิ่งหก แม่นจริง VIP เข้าวิ่งหนึ่ง สองตัว หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ข้างล่างนะคะ อันนี้สองตัว หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ สอง อันนี้ไม่เข้านะคะ ไม่เกี่ยวเนาะ โอเค นี่มาสองงวดแล้วนะคะ นี่ สิบหก กรกฎาคม สาม สอง สี่ กับ สอง หก งวดนี้แอดเลขนำโชคเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะ ส่วนแม่นจริง VIP เข้าเด่นหก และสองตัว สอง หก หก สอง นะคะ นี่เข้าสองตัว สองตัว หก สอง สำหรับแม่นจริงนะ สามงวดแล้วนะ เห็นไหม อ่า มาต่อกันนะคะ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ แปด ห้า สอง กับ ห้า ศูนย์ งวดนี้เด่นห้ามาข้างบนและข้างล่างเช่นเดียวกัน เอ้ย เดี๋ยวเด่นเลขนำโชคใช้ได้อยู่นะ ใครชอบเลขเด่นลองไปตามดูนะคะ มีห้ามีแปดเป็นเลขรองนะคะ และสองตัว ห้า สอง ข้างบนตรงๆนะคะ นี่เกือบมากเลยนะ มีห้ามีสองมีแปดมีสองนะ เอ้ย เกือบนะคะ แม่นจริง VIP นะคะ เป็นงวดที่สี่ แต่งวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะคะ มีสองกับห้านะคะ นี่ประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อกันนะจ๊ะ ในงวด สิบหก สิงหาคมนะคะ สิบหก สิงหาคม แปด หก ห้า กับ หก สาม งวดนี้เด่นเลขนำโชคมาอีกแล้ว มีสาม มีหกนะคะ สองตัว หก ห้า ข้างบนตรงๆนะ จริงๆใช้ได้อยู่นะ ใครอยากตามตามได้ แต่แม่นจริง VIP งวดนี้วิ่งหกมาข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่าง สองตัว หก ห้า ข้างบนตรงๆ สองตัว หก สาม ข้างบนตรง เอ้ย ข้างล่างตรงๆนะคะ นี่ ห้างวดติดเห็นปะ เราบอกแล้วว่าตรงเนี้ยเด็ดมาก ขอบอกนะ อ่ะ ในส่วนของเลขนำโชคก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่นะคะ เห็นไหม เออ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะ สามห้าหกกับสามหนึ่งงวดนี้เด่นสามมาทั้งบนทั้งล่างนะคะสองตัวสามหนึ่งข้างล่างตรงๆเลยนะจ๊ะส่วนแม่นจริง VIP เข้าเด่นสามแล้วก็สองตัวสามหนึ่งข้างล่างเช่นเดียวกันนะคะเออใช้ได้นะทั้งคู่เลยนะคะก็อยากให้ตามนะจริงเลขก็ไม่ได้เยอะด้วยนะเลขน้อยชุดเห็นป่ะ อ่ะต่อสิบหกกันยายนนะคะหกสี่หกกับห้าแปดงวดนี้เลขนำโชคเข้าเด่นหกอีกแล้วนะคะและสองตัวหกสี่สี่หกเวลาลูกค้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะจ๊ะส่วนสามตัวเนี่ยมีหกมีสี่นะคะส่วนในส่วนของแม่นจริง VIP เข้าเด่นหกทั้งบนนะคะและสองตัวหกสี่สี่หกข้างบนนะคะนี่เข้ามาเจ็ดงวดติดแล้วเห็นป่ะแอดมินมีทำไว้อันนี้เล่มของแอดมินเองถ้าลูกค้าซื้อเป็นเล่มแบบนี้ไปลูกค้าก็จะได้แบบนี้เหมือนกันเนาะโอเคต่อกันนะคะที่หนึ่งตุลาคมงวดนี้ไม่เข้าเลยเก้าเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดงวดนี้ไม่เข้านะคะอันนี้แอดมินทำของแอดมินไว้เลยเพิ่งหลุดงวดแรกเลยนะเนี่ยเอ้ยเพิ่งหลุดงวดแรกแล้วมาเข้าต่ออีกนะสิบหกตุลาคมนะคะหกเก้าหกกับแปดหนึ่งใช่ไหม เออหกเก้าหกกับหกหนึ่งนะคะหกเก้าหกกับหกหนึ่งงวดนี้หนึ่งเข้าข้างบนนะคะเออหนึ่งคือเข้าข้างล่างนะคะส่วนแม่นจริง VIP เข้าวิ่งหนึ่งข้างล่างและสองตัวหนึ่งหกหกหนึ่งข้างล่างนะจ๊ะ นี่มาแล้วนะ ต่อกันที่หนึ่งพฤศจิกายนแปดเก้าแปดกับแปดเจ็ดงวดนี้ตัวเข้าแค่ตัวรองนะเลขนำโชคก็ถือว่าไม่มานะแต่สองตัวของแม่นจริงนี่สิเจ็ดแปดแปดเจ็ดข้างล่างมาอีกแล้วนะคะนี่เห็นปะแอดมินบอกเลยว่าเฮ้ยสถิติมันดีจริงนะนี่เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเอารวมๆทั้งสองอาจารย์เลยนะคะแล้ว ว่าหลุดไปกี่งวดรู้สึกแต่งวดเดียวเนาะใช่ปะอันนี้เข้าอันนี้อันนี้เข้าไหมอันนี้ถือว่าไม่เข้าแล้วกันเพราะว่ามันเข้าไม่สวยเลยแอดมินไม่เอาแล้วกันเนาะโอเค อ่ะอันนี้ไม่เข้านะอ่ะนับหนึ่งสองนะคะสามสี่นะคะห้าหกนะคะเจ็ดนะคะแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าต่อแปดเก้างวดสิบเอ็ดงวดเข้าเก้างวดนะคะลูกค้าสิบเอ็ดงวดเข้าเก้างวดนะคะสำหรับสูตรเลขนำโชคนะและงวดนี้นะคะพิเศษจะได้งวดสิบหกพฤศจิกายนนะคะพิเศษนะคะขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะคะงวดเดียวเนอะแจกงวดเดียวนะสูตรเลขนำโชคนะคะเด่นหนึ่งกับสามนะคะแล้วก็ให้เด่นสุดๆวิ่งสามถ้าแอดมินเชียร์ก็เลขสามเลยมาสามศูนย์ สามเจ็ด สามห้า สามสองนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสองนะจ๊ะสามตัวต้องตามด้วยนะแปดสามศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดสามห้า เจ็ดหนึ่งห้า ห้าสามสอง ห้าหนึ่งสองนะคะอันนี้คือในส่วนของเลขนำโชคและแม่นจริง VIP งวดนี้มีหกมีแปดมีสามนะคะดึงสามเด่นเนาะสองตัวนะคะต้องตามนะมีสามศูนย์ สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง แปดศูนย์ แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสองนะคะมีหกศู นย์ หก เก้า หก หนึ่ง หก สอง และ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับในสูตรแม่นจริง VIP นะจ๊ะ โอเค ก็งวด สิบหก พฤศจิกายนแจกฟรีเป็นที่เรียบร้อยและเล่มใหม่นะคะของแท้ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอาจารย์เลยนะคะ มาแล้วแม่นจริง VIP หรือสูตรเลขนำโชคนะ ไปหาค้นหาได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 lotto234 ดอท เน็ต หรือ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท lotto234 Facebook Shopee Lazada ได้ทุกช่องทางนะคะ สั่งซื้อเลขนำโชคได้เลยนะอ๋อ Lazada กับ Shopee อาจจะขอบวกราคาเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะโดนค่าคอมหนักมากนะ โอเค เข้าใจตามนี้นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็สั่งซื้อทางร้านเราได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ใครซื้อไปก็ขอให้เฮงๆรวยๆ หวยจะออกแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันนะคะ จะได้มีเงินต้อนรับไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะ สวัสดีค่ะ